แต่ว่าไม่มีตายถ้าตายเนี่ยพวกนี้จะไม่เกาะติดมันอยู่เลย นะแต่ว่ามันก็ ปิดเปลือกอยู่แน่นเลยก็มีตั้งหลายชนิดเลยด้วย อ้าวอ๋อ อะไร อ่ะลองขึ้นดูเรารีบดูเลย เท่าเดิม เท่าเดิมแล้วในน้ำทะเล เท่าไหร่ อันนี้ยี่สิบเก้าอ่ะสมมติลองมาดูที่เท่าไหร่ บางทีมันอาจจะแตกต่างกันเป็นนิดหน่อยอะค่ะเป็นทศนิยมก็ได้ ลงไปแล้ว
รีบจับเร็ว จับเร็ว
นี่ตัวอะไร อ๋อตัวเล็กๆใช่ไหมที่
อ่ะ
แหม
เฮ้ยลื่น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 
โอ้ยทำไมมันหลง มันหนีเราไง เวลาเวลาหนูไปไปตามชายหาดหาดหินอะไรเงี้ยนะคะหนูพลิกก้อนหินดูแล้วเนี่ยมาดูเสร็จก็ให้พลิกกลับตามเดิมนะ ถามว่าทำไมต้องทำแบบนั้นเพราะบางทีสิ่งมีชีวิตที่อยู่ใต้หินมันอุณหภูมิต่ำไงพอเราพลิกขึ้นมา เราดูเสร็จแล้วเราก็เดินไปเลยแล้วก็ปล่อยให้มันตากแดดมันก็ตายถูกไหม ระวังเรามันหนีนะ อืม เนี่ยค่ะตามแอ่งหินเลยพวกนี้มีน้ำอยู่ก็จะเจอเยอะ โอ้โห อันนี้อันนี้ร่อนได้เหรอ
เจอ
อันนี้นะคะตัวอุ๊ยระวังระวัง ตัวที่เพื่อน จับได้นะคะเห็นไหมว่าตามันสีแดง
ปูอะไร
ถ้าสัตว์อะไรมีตาสีแดงมันบ่งบอกว่าเป็นปูที่มีพิษ นะคะมีพิษเขาเรียกว่าเป็นปูใบปูใบหรือปูหินเพราะนั้นเราก็จะเจอมันอยู่บริเวณหาดหินตามซอกหินเนี่ยค่ะทีนี้พอตาสีแดงเนี่ยส่วนใหญ่จะมีพิษพิษมันอยู่ที่ไหนพิษมันก็อยู่ในเนื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาจะรู้ค่ะเขาจะไม่กินมันนะคะ เวลากินเข้าไปเกิดผลอะไรก็คือมีพิษต่อระบบประสาทเราจะชาเหมือนเราแพ้แพ้อาหารนะคะแต่ฤทธิ์มันจะแรงมากนะคะบางทีไม่ถึงมือหมอเราก็คงจะไปเฝ้า tie-in แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะนั้นเวลาเนี่ยลักษณะตาเนี่ยก็สังเกตว่าเป็นมักจะเป็นปูที่มีพิษอยู่นะคะเขาเรียกปูใบ้ตาแดง ที่ต้องให้ต้องให้ครูจับ นะ ค่ะเป็นปูหินนะจะสังเกตว่ากล้ามมันไม่เท่ากันข้างขวาข้างซ้ายนะมีข้างข้างหนึ่งใหญ่กว่า
ข้างใหญ่กว่า
ข้างซ้ายเล็ก
แต่ถามว่าปูทุกตัวเนี่ยมันจะกล้ามเป็นแบบนี้ไหมจริงๆแล้วปกติปูจะกล้ามเท่ากันข้างขวาข้างซ้ายการที่เราเห็นว่ากล้ามข้างในข้างหนึ่งใหญ่กว่าแสดงว่าไอ้กล้ามข้างเล็กมันเคยหักไปแล้วมันงอกขึ้นมาใหม่อย่างที่อาจารย์บอกว่าเวลามันโตพวกนี้พวกที่มีกระดองหุ้มอะค่ะมันจะต้องลอกคราบถ้าเกิดปูตัวนี้กล้ามข้างใดข้างหนึ่งมันหักแบบปูแสมที่เพื่อนหยิบได้เมื่อกี้เนี่ยพอมันลอกคราบ นะคะลอกคราบไปเป็นตัวมันขยายใหญ่ขึ้นไอ้กล้ามที่เคยหักก็จะงอกขึ้นมาใหม่อันนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษของสัตว์พวกกลุ่มนี้นะคะคือ สามารถงอกใหม่ได้คืออย่างนั้นดีกว่า regenerate อะงอกงอกส่วนที่หักหายไปใหม่ได้เหมือนกับพวกดาวทะเล เช่นเดียวกันนะคะกุ้ง กุ้งก็เช่นเดียวกันถ้ามันลอกคราบแล้วไอ้ที่หักไปก็จะงอกขึ้นมาแต่ไม่ใช่ว่ามันงอกงอกออกมาแล้วมันมีกล้ามเหมือนเดิมนะมันจะงอกมาเป็นเหมือนติ่งติ่งก่อนแล้วก็ค่อยพัฒนา
การดูเพศของปูนะครับ
อ่าคุณดูก่อนดูเพศดูเพศเป็นไหม
อ่า เห็นไหม
เป็นไหมไม่เป็นอ่า
รู้ไหมตัวผู้ตัวเมีย
อ่ะตัวนี้ตัวผู้ตัวเมีย ตัวนี้เราดูที่จับปิ้งจับปิ้งก็คือหน้าท้องของเขาเนี่ยค่ะ อ่าดูชัดๆดูชัดๆตัวผู้ตัวเมียอ่ะทายผู้ ผู้ใครบอกตัวผู้
ตัวผู้ปะคะ โน้ค่ะ
ดูเอาพี่พี่เลี้ยงอย่าเพิ่งแหละ
อ่า
อ่ะน้องๆใครว่าตัวผู้อ่ะมีใครว่าตัวเมีย
มั่วไปเลย
อ่า ไอตัวนี้ไม่ใช่ตัวผู้แน่นอน แต่ถามอาจารย์ว่ามันเป็นตัวเมียไหม
แต่ว่ามันเป็นกระเทย มันเป็นกระเทย
อาจารย์ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวเมียไหม อันเนี่ยกระเทยไหมปูแยกเพศชัดเจนไม่เถียงเลยแต่ว่าอันนี้มันเป็นลักษณะที่ว่ามันกำลังยังเขาเรียกอะไรยังไม่โตเต็มที่ ถ้าตัวนี้โตเต็มที่จับปิ้งก็คือแผ่นที่ปิดนะคะมันจะเป็นครึ่งวงกลมอันนั้นคือตัวเมียที่โตเต็มวัยแต่นี้อาจจะเป็นแบบวัยรุ่นนะคะปูสาวอะไรเงี้ยนะถ้าเป็นปูตัวผู้จับปิ้งเมื่อกี้จะเป็นสามเหลี่ยม ปลายแหลมชัดเจนซึ่งเราก็จะแยกเพศปูได้นะคะเพราะนั้นเวลาหนูไปซื้อปูในตลาดนะเราส่วนใหญ่เราซื้อปูตัวเมียตัวผู้ตัวเมียเพราะอะไร
อ๋อ ตัวเมีย เขาไข่
ไข่เออเพราะนั้นน่ะดูไปให้เป็นอย่าให้แม่ค้าหลอกเรา นะอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะถ้าหนูมาดูใกล้ๆไอไอไอแว่นขยาย ออกมาออกมาครูครูจับไปก่อนนะ ครูจับไปก่อนนะ หนูมาส่องดู หนูจะเห็นที่ขาปูมีอะไรคะเห็นไหม
คน
มีขน ทำไมขาปูต้องมีขนนะ อาจารย์บอกว่าปูตัวนี้อยู่ที่ไหน อยู่ที่หิน การที่ขามีขนเนี่ย มันช่วยในการเวลามันคืบคลานบนหินเกาะ
เสียดทาน เสียดทาน
ฮะ
ใช่ไหม
เกาะนี่เกาะไม่ใช่ไม่ใช่วิ่งแบบนั้นแต่หมายถึงว่าเวลามันคืบเกาะอะค่ะ ตัวเนี้ยมันใช้ในการยึดเกาะกับหินเวลามันคลานอยู่บนหินได้
ก็เสียดทาน
อ่า เพราะฉะนั้น
อะไรนะเออความเสียดทานไงเออความเสียดทาน
ในปูที่ว่ายน้ำมีไหม ไม่มี
ฟิสิกส์มา
อันนี้ในในปูที่เดินนะอยู่ตามหินน่ะหนูจะไปดูเปรียบเทียบขาปูอื่นก็จะไม่ค่อยเจอจะเจอในปูที่อยู่ในไอตัวเมื่อกี้เหมือนกันไอปูแสมแกะเมื่อกี้มีขนแต่ขนจะน้อยกว่าตัวนี้ แสดงว่าตัวนี้มันเคลื่อนที่ไว
อ๋อนี่เป็นพวกกัน
มันก็เลยมี ขนที่ขาช่วยในการเคลื่อนที่ให้เกาะพื้นได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นเป็นการปรับตัวของสัตว์แต่ละชนิดในสิ่งแวดล้อมที่อาศัยอยู่ อย่างอันเนี้ยหนูก็จะเจอรักขาปูเป็นยังไงปูอะไร
ตัวอะไร
เมื่อกี้มีเพื่อนเจอปูปูม้า
อันนี้ปู
ซากไปไหนละ
สุรภูมิ
ปิวไปแล้วค่ะ
ขาจะไม่เหมือนอันนี้
สุรภูมิไหม
นะปูม้าขาสุดท้ายจะเป็นใบพายเพราะพวกนั้นว่ายน้ำขาก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้คลานบนพื้นนี่คะหมายถึงว่าโดยปกติแล้วมันว่ายน้ำเพราะขาสุดท้ายเนี่ยเป็นใบพายแผ่แบนเก็บมาปะไม่ได้เก็บเนาะเมื่อกี้เขาเจอซากอยู่
เฮ้ย มันถูก อ้าว
อันนี้ก้ามปูหินนะคะก้ามก้ามแบบเนี้ย
อะไร อ๋อ
ทำไมว่าอาจารย์รู้เป็นก้ามปูหินดูสิมันมีตุ่มเหมือนกันเลย ก้ามหิน ได้
ตัวที่นี้ได้
ปูใบเรียกปูใบปูใบตาแดงกินไม่ได้ แต่ถ้าเป็นตาสีดำกินได้ถามเขากินอะไรอ่ะกินกล้ามเนื้อออกเยอะ
อันนี้อันนี้คือกล้ามมันถ้าโดนแดดมันจะเป็นสีนี้ว่าตอนนี้
ใช่ ใช่ เวลาเวลากล้ามมันโดนความร้อนนะคะ
โดนร้อน
ตัวไคตินที่อยู่ในกล้ามมัน โดนความร้อนที่จะตัวต้ม เหมือนที่หนูต้มปูอ่ะ ปูม้ามันสีฟ้ามันต้ม
เราบอก
เป็นสีส้มอ๋อมันโดนความร้อนอ่ะ โปรตีนที่อยู่ในเปลือกโดนความร้อนที่สีส้มโอเคมีใครเจอตัวอะไรอีก นะ
ไอทีอะไรนะ
เอาตุ่ม